สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เจอเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะต้องบอกว่าช่วงสายที่ผ่านมานี้นะคะถ้าจะหานักข่าวเนี่ยตามงานอีเวนต์แทบจะไม่มีเพราะว่านู่นพุ่งตรงไปนู่นเลยค่ะที่สุขุมวิทเพราะว่าคุณทิมพิธานะคะได้มีการเปิดใจตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับเรื่องข่าวฉาวรักร้าวของครอบครัวนั่นเองค่ะและยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความร้าวฉานของบ้านนี้นะคะเมื่อคุณต่าย
ค่ะ
ชุติมาค่ะได้ไปลงบันทึกประจำวันเหตุว่าสามีคุณทิมพิธาเนี่ยไม่มาส่งลูกตามนัดที่เคยตกลงแบ่งเวลากันเลี้ยงดูลูกคนละห้าวันค่ะและยังถูกลืออีกด้วยนะคะว่าถูกกีดกันไม่ให้ลูกเนี่ยไปงานดิสนีย์ออนไอซ์กับคุณต่ายเมื่อวานนี้นะคะก็เลยร้อนใจจนวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นว่าที่สสแล้วกันนะคะคุณทิมพิธาออกมาแถลงชี้แจงความจริงว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยศาลเนี่ยตัดสินให้ทั้งคู่หย่าขาดกันแล้วนะคะแล้วก็ให้สิทธิ์เจ้าตัวเป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียวค่ะส่วนคุณต่ายเองกำลังยื่นฟ้องร้องอยู่เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของวันนัดที่ส่งลูกกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ได้ไปส่งลูกเพราะว่าเผอิญแบตหมดและอีกอย่างคือลูกเนี่ยไม่ได้อยากจะกลับไปกับคุณต่ายค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวขอเคลียร์กันก่อนแล้วกันและตัวเขาเองบอกเลยนะคะว่ายืนยันว่าไม่เคยคิดกีดกันลูกแล้วก็คุณต่ายแล้วก็วอนชาวเน็ตอย่าเพิ่งไปโยงเรื่องของครอบครัวกับเรื่องการเมืองนะคะในเรื่องของพรรคอนาคตใหม่ที่เขาอยู่ในสังกัดด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
ผมถามผู้ใหญ่ทุกคนในห้องนี้หน่อยว่ามีใครอยากจะย้ายบ้านทุกๆห้าวันไหมครับ หรือว่ามีใครที่อยากจะใช้ ชีวิตอยู่ในกระเป๋าเดินทางไหมที่ทุกๆห้าวันต้องเก็บตุ๊กตาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ย้ายไปอีกบ้านหนึ่งโดยที่ไม่มีคำอธิบายแล้วก็ย้ายกลับไปกลับมาแต่การที่พ่อกับแม่อยู่อยู่กันคนละบ้านแล้วบังคับให้เขาไปมาแทนความสะดวกสบายของพ่อแม่นี่ผมก็คิดว่าและความคิดเห็นของแม่ก็ไม่ถูกต้อง ก็เลยพยายามที่จะพูดคุยกันแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จผมก็เลยต้องตัดสินใจที่จะต้องฟ้องหย่า เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา การไต่สวนกันสิบเอ็ดเอ่อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าคุณต่ายขาดนัดศาลคุณต่ายไม่ได้มาพิพากษาให้โจทก์หย่าขาดจากจำเลยให้โจทก์เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กหญิงพิพิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์บุตรผู้เยาว์แต่เพียงผู้เดียวให้ผมมีโอกาสที่จะมากำหนดวิธีเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพเพื่อความมั่นคงของลูกความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิด ปัญหากับลูกก็คง อันนี้คงคงยอมให้ไม่ได้ละตอนที่รักกันแล้วทุกท่านมาเป็นพยานเนี่ยก็ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจุดนี้เกิดขึ้นในชีวิต
เออก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเป็นเรื่องราวของครอบครัวก็ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะแต่เชื่อว่าคุณต่ายเองรักลูกมากๆแน่ๆนะคะแล้วก็คุณทิมพิธาเองก็รักลูกมากๆเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะก็ส่งกำลังใจแหละเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะ เออไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเรื่องครอบครัวนะคะ